ภัยหายเคราะห์เสนียดจันไรก็ให้ท่านจงมีชัยชนะมงคลพ้นโทษโทสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สาธุ ต่อไปคนเกิดวันพุธกลางวัน ลุกไปจุดธูป พุธกลางวันเนี่ย ไปจุดธูปที่ศาลเพียงตาอธิษฐานให้ดีๆวันนี้จันทร์ซ้อนจันทร์
ก็เชิญนะครับสำหรับ ท่านที่เกิด วัน
พุธกลางวัน
พุธกลางวัน นะออกมาจุดธูปนะ เพื่อเป็นการบูชา พระประจำวันเกิด แล้วก็เทวดาประจำตัวของเรา นะจุดธูปหายไปทางด้านศาลเพียงตา นะ นะนึกอธิษฐานเอา นะเสร็จแล้วก่อนเราจะปักธูปแล้วก็อ่ะ เป็นการขอพรพระจันทร์แล้วก็อธิษฐานขอพรพระจันทร์ ที่เบื้องบน นายกก็อาจจะร่วมทำบุญ เป็นการร่วม บูชาพระประจำวันเกิด บูชาเทวดาประจำตัว ก็มีไม้ไม้บอกบุญ ก็ทำบุญตามศรัทธานะ จะเป็นยี่สิบห้าสิบร้อยก็ตามศรัทธา
ยันโต โพธิยาโมเลตกยา
ก็เชิญนะครับ
นังนันทิวันตโนเอ วังตวังวิจโยโห
ก็ปักธูป
หิชยาสุชยมังคะเล
ธูปก็ปักที่กระถางด้านหน้าก็ได้หรือก็ปักเป็นกระถางข้างบนก็ได้
อาป รา จิต ปัลลังเก
อ่า
สีเตปะทวิโป
ก่อนนึกอ่าแล้วเราก็อธิษฐานนะขอพร
ภะเล อภิเส เก
เราก็ขอพรพระจันทร์ด้วย
ตา ภะพุทธานังอาคา
นะ เป็นการบูชา
ปะโต
โดยเฉพาะ
ปะโม
นะ
ทติสุนัข
พระจันทร์นะที่เบื้องบน
ข ตังสุมังพลังสุปะพาตังสุหุ
อาจจะ
ติตังสุขโน
ติดปัจจัย
สุโม
เพื่อเป็นการร่วมอนุโมทนา
โต จะสุยิ ทังพระม
บูชาพระประจำวันเกิด
จาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากัมมังปตา
บูชาเทวดาประจำตัว อ่าก็ อ่า อธิษฐานเพื่อเป็นการขอศีลขอพร
กินังปตากินังมโน
อ่าก็ไปนั่งที่เดิมนะครับเสร็จแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิม
กัมมังปณิติเปะทะ
เสร็จแล้วก ไปนั่งที่เดิม นะ
กินา
แล้วก็รอ
ปะทะ
รอ พระท่านสวดพระประจำวัน
กินานิปัตวานาราบันต
อ่าเจอนะครับ
เต ปะทะกิเน
อ่าก็โมทนาตามศรัทธาตามศรัทธานะ เป็นการบูชาพระประจำวันเกิดบูชาเทวดา
อ้าววันวาเลนไทน์เอ้ยไม่ใช่วันอะไรวะ อ้าวรู้ว่าวันวาเลนไทน์
กลับไปนั่งที่เดิมนะครับเดี๋ยวพระก็จะสวดพระประจำวันพุธ
วันพุธกลางวันเชิญครับ พุธกลางวันเชิญ อะไร
อ่าก็เดี๋ยวพระก็จะสวด
ฮะ
สวดวันพุธครับผม
อันนี้สวดอะไร
อันนี้เชียงโต
ชยาชยาอิติปิโต
อ๋อเอาเลย อ๋อว่าไปเลย
ภะคะวาพระพุทธกำลังวันทันได้สิบเจ็ดปีเชิญท่านเข้ามารักษาภายในลือติบารมีอิติปิโตภะคะวาดับสารพัดทุกดับสารพัดโศกดับสารพัดโรคดับสารพัดภัยดับสารพัดเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางแรมเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ดีเข้ามาเคราะห์ร้ายหายไปขอให้ท่านที่เกิดวันพุธหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจันไรขอให้ท่านจงมีชัยชนะมงคลพ้นโทษโทษา วิญญาณสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา สา ธุ ต่อไปคนที่เกิดวันพฤหัส
อ่าวันพฤหัสเชิญครับพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสเชิญนะจ๊ะ วันครู <laughs>
วันพฤหัสก็ถือเป็นวันบรมครูนะครับ มีเทพพระฤาษีทรงความ ท่านใดที่เกิดวันพฤหัสก็ตั้งใจ อธิษฐานขอพร
ชยชยอิติปิโต เยันโตโพธิยาโมเลตกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิจโยโห หิจยาตุจยมังคะเล
ก็จุดธูปนะ
อป ราชิตปัน
นะเป็น
เต
การสวดวันพฤหัส
สี เส ป
นะหรือว่าวันครู
ทวิโภคะเลอภิเส
อ่าก็จุด
เกสัพ
หันหน้าไปทางด้านสามเพียงตา
พพุทธานังอัต
เราก็ไม่ได้ไปเรียกเอาอะไร
นะก็เป็นการขอพร
ปโต
หลวงปู่ไอ้นี่มันคอนเทนต์มัน
ปโม ทติตุนาค
นะ
ตังสุมัง
ก็จะปักธูปก็ก็แหงนขึ้นไปที่พระจันทร์นะ
คลังสุป ภาตังสุหุติตังสุขโน
ด้านซ้ายมือของเรา ก่อนจะปักธูปก็เป็นการก็ว่าเป็นการขอพร
สุโม โต
สัมผัสเลยสัมผัส
นะวันนี้ว่าวันพระจันทร์เต็มดวง
พรหมจาริสุปตาทินังกายกัมมังวาจากัม
สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง นะแล้วก็ธูปแล้วก็ปักไป
เดือนได้หลายตังค์ไงเนี่ย
รถท่านกำนันนะเนี่ย
ปตาทินังปตา
<laughs>
ช่วงนี้ดอก
ทินังมโน
อ่ะก็เชิญนะครับ
กัมมัง
นะ
ปณิทิ
สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี
เต ปตา ทินาป
อ่า
ตา
และคลิปเรียวไม่
ก่อนจะปัก
ทินา
ทำเลยเพื่อนผมได้เยอะจัง
ธูปก็อ่ะหันไป
นิกัตวานาล
ที่พระจันทร์พระจันทร์
มันไม่ได้เนื้อหานะ
ปัตตาเต
นะเพราะวันนี้คือว่าเราจะรับ
สั้นๆ
ป
แสงจันทร์
ทากิเ
นะ
ไม่ได้
น
อ่าท่านใดจะติด
ใส่เบอร์ไม่ได้พูดยังไม่ได้
อ่า พุ่มพระป่า
บล็อกง่ายมากเลยคนตามสองสามแสนมันยัง
เพื่อเป็นการบูชา
ยังแบนเขาเลยอ่ะแบนให้เริ่มใหม่เลยนะไม่เอาเลยนะ
พระ ประจำวันเกิด
ร้ายเกินไป
เทวดาประจำตัว แล้วก็เป็นการร่วมทอดพระป่า
เอา YouTube ไปทำได้ทุกอย่าง
ขอขมากับแม่ทั้งห้าอ่ะแล้วก็อนุโมทนาตามศรัทธานะมีไม้
ได้
นะไม้บอกบุญอ่ะเดี๋ยวก็ติดติดไปยี่สิบบาทห้าสิบบาท
ที่เราใช้ทุกวันนี้อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหู นี่ก็คือเราใช้ปัจจุบัน แต่ถ้าโหราศาสตร์ก็จะสลับ ผมก็ไล่ไม่ถูกกันนะ
เห็นตั้งกล้องผมไม่เอาแล้ว
อาทิตย์จันทร์อังคารอะไรเนี่ย ถ้าทางโหราศาสตร์ก็จะสลับ แต่ที่เราใช้ทุกวันก็อาทิตย์
มันได้ประโยชน์กว่าอะไร
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ชื่อเสียงมันดัง แต่มันไม่เอา
เนาะถ้าทางโหราศาสตร์ก็จะนับอีกอย่าง
ให้เฉพาะช่องนี้พอ
อาทิตย์จันทร์พุธเสาร์พฤหัสเออ มันจะเก่าแล้ว
ราหูศุกร์
แต่โหราศาสตร์ก็จะพูดอย่างแต่ถ้าเราใช้ปัจจุบันก็อาทิตย์จันทร์อังคาร
เฮ้ยนี่
เนาะ
อ่ะก็
พอมาแหกคุอย่างอุบาเก่ง
มีสวิตทิ้งเลย
เก่งเก่งกูจะแหกคุกยังไงกูรับเก่งก่อน ยาวกูบอกเก่ง
เอาแค่นี้ก่อนนะเออ
บอกยาวกูบอกกอง
เออ
แหกคุกพม่าแหกคุก
อ่ะก็โลอนุโมทนานะอ่ะติดทุ่มพระป่า
มันมี ไม่ไม่กล้าบอก จะย่องไปบ้านไทยย่องไปไทยต้องดู
ไม่ให้ก็บอกเออ
ดูแล้วนะ หมาล่ะ จำไว้นะ เขามี ยำหมาล่ะ แต่บอกไม่ได้ เงียบไว้ก่อน ก็เรียกยำหมาล่ะ ย่องย่องย่อง นี่เสือเขาบอกมา ว่าเสือใบเสือไปเหสวน บอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวย่องไปบ้านไทยต้องดูยำหมาล่ะ อ่ะเดี๋ยวหาว่าตอแหล อ้าวมัน
ชย ชยอิติปิโสภะคะวาพฤหัสบดีกำลังวันทันได้สิบเก้าปีเชิญท่านเข้ามารักษาภายในฤาษีบารมีติปิโสภะคะวาดับสารพัดทุกข์ดับสารพัดโศกดับสารพัดโรคดับสารพัดภัยดับสารพัดเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ทางคืนสัพพเคราะห์ทางแรมเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ดีเข้ามาเคราะห์ร้ายหายไปขอให้ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจันไรขอให้ท่านจงมีชัยชนะมงคลพ้นโทษโทสา
นี่ห้าสิบเอ็ดนาที ที่ไหนอ่ะ
วิญญาณนาสัมปันโนอิติปิโส
นี่นะติดตามตรงนี้นะ
ภะคะวา
เจ็ดแสนแล้ว
สา
สาธุสาธุสาธุรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย อ่ะวันศุกร์วันศุกร์เชิญครับวันศุกร์ ศุกร์จ้ะศุกร์จ้ะใช่ไหม ใช่ไหมโอเคเนาะ จะบอกหน่อย เดี๋ยวเผลอเผลอไปไผ่แก่แล้ว แดกข้าวแล้วก็มีไม่ได้แดก
อ่ะเกิดวันศุกร์ก็เอาไปจุดธูปนะครับ
อีลูก อีลูกอยู่ในบ้านเรา
เอาไปจุดธูป
โดนด่าทั้งวัน อีลูกนอกบ้านก็มา
อ่ะก็
แม่ก็กินข้าว บอกอีลูกที่มาไกล
อ่าแล้วก็หันหน้าไปทางด้านศาลเพียงตา
ลูกข้างในบ้านก็โดนด่าตลอดทำดีไม่ได้ดี
อ่าจุดธูปแล้วก็หันหน้าศาลเพียงตา
ต้องเอาใจไหนให้แบก
อ่าก็นึกอธิษฐาน
ยันโต
นะก่อนที่เราจะปักธูป
โพ ธิยาโมเล
เราก็ก็อธิษฐานนะเป็นการขอพรกับพระจันทร์
ก ยานา นันทิวัต
ก็ก็แล้วก็
โน เอ
นะอธิษฐานเสร็จแล้วก็ปักธูป
วัง ตวัง วิจโย
นะหันไปที่ศาลเพียงตาก่อน
โห หิจย
เพื่อเป็นการบูชา
สุจยมังคะเล
นะพระ
อปารา
หรือเทพหรือเทวดา
จิต บัลลังเต
โดยเฉพาะนะ
ติ เตปะตาวิ
พระปางป่าเรไร
ภะเล
มาประดิษฐานตรงนี้
อ ภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาป
แล้วก็ก่อนที่จะปักธูปปักธูป
โต ปโม ตติสุนาคาตังสุมัง
ก็หันขึ้นไปที่พระจันทร์ เพื่อเป็นการขอพรพระจันทร์
พลังสุปะพะ
นะเพราะวันนี้ถือว่าเป็นวัน
ตัง สุหุติตังสุขโน
นะ
ตุ
พระจันทร์เต็มดวงเพราะวันเพ็ญกลางเดือนสิบสอง
โต จะ ติ ขังพรหมจาริตุปตะอินังกาย
ก็ เชิญนะครับ
กัมมังวาจา
ก็
กัมมัง
เราก็ น่าไหว้
ปะทะ ทินังปะทะ
ขอพรต่อ
ทินังมโน
หน้าศาลเพียงตา
กัมมัง
มี
ปณิติ
พระพุทธเจ้าเป็นใหญ่
เต ปะทะ
ได้ประดิษฐานอยู่ที่หน้าศาลเพียงตา
ทินาปะทะ ทินานิกัตวานรพันตเท ปะทะ
แล้วก็มี
กิเน
แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบ
ครับก็
ก็อนุโมทนาตามศรัทธา
ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง วันที่สิบเอ็ดเดือนมกรา ครับเป็นวันอายุวัฒนมงคลของอาจารย์แป๊ะสุดยอดพระเกจิอาจารย์เทพเจ้า
ก็
สิบเอ็ดมกรา สิบเอ็ดมกราวันเกิดอาจารย์แป๊ะเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำนครชัยศรีเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มากไปด้วยอักขระเลขยันต์เวทมนต์คาถาพิธีกรรมนะครับจะแจกพระหลวงพ่อทวดสามสมเด็จ มีท่านสงสัยว่าสามสมเด็จคืออะไรหลวงพ่อทวดซึ่งเป็นสมเด็จพระราชมุนีสามีคุณูปมาจารย์ ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าเอกาทศรส และก็สมเด็จพระโคนะคือชื่อเดียวกัน อีกสมเด็จคือเนื้อสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีมีเนื้อผสมวัดระฆังบางพรมวัดเกตนะและอีกสมเด็จหนึ่งมีลายเซ็นอยู่ข้างหลังสมเด็จพระรัตมุนีสมเด็จพระอ่ามงอะไรนะ
มหารัช
สมเด็จพระ
ม
มหาราชมงคลมุนีสมเด็จธงชัยท่านมอบลายเซ็นให้กับอาจารย์แป๊ะเป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแจกวันที่สิบเอ็ดอายุวัฒนมงคลนะพระแจกทุกองค์จะต้องมีโค้ดจะมีหมายเลขครับไม่มีการซื้อขายวันที่สิบเอ็ดจำไว้เลยนะ แต่เช่าก็มีอีกเนื้อหนึ่งแต่เนื้อที่จะแจกคือแจกอย่างเดียวครับสามสมเด็จเนื้อที่ทำพิธีผสมมาเมื่อวันที่ ที่ผ่านมา เดือนสิบเอ็ดที่ผสมเนื้อนะฮะก็จะมีเนื้อบางมุพงมีเนื้อปิดตาหลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่ฉิมพีมี พิมพ์ขาโต๊ะมีพิมพ์ปกโพมีจัมโบ้หนึ่งจัมโบ้สองมหาเสน่ห์ปลดหนี้แล้วก็ กระหนกข้าง ครับทั้งหมดนี่ถ้าปุโต๊ะถ้าสมบูรณ์เนี่ยต้องมียี่สิบล้าน แต่นี้พระที่แตกขาดชำรุดเสียหายแล้วก็สมเด็จธงชัยก็
แต่ เราดูแล้วนะส่วนไม่
ให้ นายนายตำรวจใหญ่พลตำรวจเอก
ไม่ได้ดูยังไม่ได้
สานามสกุลสารสินผมจำไม่ได้นามสกุล
ก็เนี่ยผมส่ง ลองไป
ไม่ดูต้องดูเนื้อจริงดูไม่ได้
อะไรนะไอ้ชื่ออะไรนามสกุล
ดูต้องดู
สารสิน
ดู
เออ
ไปเอาดินกากยายักษ์จากตำบลยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา
จะดูรูปไม่ได้
มันไม่กลมเหมือนของแท้ไง
เป็นดินที่ยักษ์กินสมัยก่อนแล้วก็ให้ประชาบ้านเนี่ยมาย่างมาปิ้ง
คือไอ้นี่เยอะไปไม่รู้ ว่าน
กินแก้ผอมแห้งแรงน้อยเขาเรียกดินกากยายักษ์
ผมว่าว่านเยอะ เยอะมากเลยอะ
ครับแล้วก็จะมีส่วนผสมของปูนหุ้มหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล มอบให้ท่านเจ้าคุณมอบโดยท่านเจ้าคุณสะอิ่งนะที่สมัยอู่ทองและสมัยรัชกาลที่สี่ แล้วก็จะมีข้าวสารหินปลูกนาดูน แล้วก็เขาตอกพระร่วงที่เขาร่วมบวชสุโขทัยแล้วก็วางไว้ว่าอธิษฐานบอกว่าดินแดนที่นี้จะต้องเป็น
แต่ว่าอาบน้ำไม่ได้ น้ำมนต์นี่
ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ที่ศาสนาจะต้องรุ่งเรืองก็เลยเป็นข้าวตอกหินไอ้เป็นอ่าเขาเรียกอ่า เขาตอกอ่าเขาตอกพระร่วง อาจารย์แป๊ะก็เลยมาทำแล้วก็ทันมาตั้งแต่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจนมาถึงปัจจุบันก็มีมีเนื้อผสมแล้วก็ผงพิเศษอิทธิเจปัตมังตีนสิงเหมาราชพุทธวันนั้นอาจารย์เตยก็ทำพิธีอินดูใช่ไหม ครับที่ผสมมวลสารแล้วก็ว่านมหามงคลจากวัดห้วยมงคลสบู่เลือดผมลงไปแล้ว หนักสองพันโลที่ลูกผมยืนตัวเล็กๆแล้วก็กิ้งกลางดงแล้วก็เสน่ห์จันขาวจันเหลืองจันแดงสุดยอดของมวลสารนะครับพิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็วันที่สิบเอ็ดก็จะมีพิธีใหญ่น่าจะเป็นวันที่สิบหรือที่เก้า
แต่ก็ยัง นะยังเอากฐิน ปัจจัยเลยเนี่ย เขายังโย
อาจารย์ก็จะจัดพิธีครั้งหนึ่งก็จะมนต์พระเกจิอาจารย์
ยันโตจะเข้า
ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยอาจารย์
เนี่ยเรามอง
เอาเอาองค์ที่มานี่ยังเหลือเยอะ ยังเหลือเยอะอ่ายังเหลือเยอะองค์ที่มาเพราะอาจารย์แป๊ะจัดพิธีนี่ยิ่งใหญ่ หลวงพ่อพัดก็ทำเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็หลวงพ่ออะไรองค์หนึ่งที่
โอ้ซื้อไอ้เช่าไอ้นั่นมา
หลายองค์ หลวงพ่อทอง
เขาโตโตสวยตาย
อายุร้อยสี่ปีครับตอนนี้ก็เหลือหลวงพ่อสมดุลวัดลำปอง
มันเป็นไอ้ไมคอนด้วยไง มันเปิดที่พันห้า
อายุร้อยหนึ่งปี แล้วพ่อขำวัด
บอกเนี่ย เออ
หนองแดง
พี่มีเงินงบเหลือแค่โอ้โห
อำเภอนาเชือกจังหวัดสารคามปีนี้เก้าสิบเจ็ด
หกร้อย แม่งโอ้โหดิ
แล้วก็หลวงพ่อนนท์
ไม่มีพี่บนเลย
หลวงพ่อนนท์นี่ยังอยู่ยังถามว่าอาจารย์แป๊ะคิดถึงอยู่อยู่ตรงข้ามหน้าบ้านผมเลย
ไอ้ ทีมชาติ มันอยู่กับไอ้บอยอ่ะไอ้บอยท่าประจันทร์ ไอ้อะไรโทนใช่ไหมโทนบางแค
อาภารกิจดังเสกภารกิจดิ้นลอยกระโดดแล้วหายมีคนสงสัยว่ามันหายเพราะอะไรเสกแล้ววางไว้หน้ากุฏิลืม
บอก โอ้โหนี่ พระแม่งมีเป็นลังนะ แม่งไปขอมา โอ้
ลูกเด็กวัดกินไปหมดเลยแล้ว
เขาจะซื้อ
ครับก็จะลืมนะครับสิบเอ็ด จำไว้เลยนะสิบเอ็ดมกราอายุวัฒนมงคลของอาจารย์แป๊ะสุดยอดพระเกจิอาจารย์ครับ
เฮีย ทิย ติปิโตภะคะวาพระสุขกำลังวันทันได้ยี่สิบเอ็ดปีเชิญท่านเข้ามารักษาภายในฤาษีบารมีติปิโตภะคะวาดับสารพัดทุกข์ดับสารพัดโศกดับสารพัดโรคดับสารพัดภัยดับสารพัดเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางแรมเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ดีเข้ามาเคราะห์ร้ายหายไปขอให้ขาดที่เกิดความสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจันไรขอให้ท่านจงมีชัยชนะมงคลพ้นโทษทอสา วิญญาณนาสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา
สาธุสาธุสาธุรวยไม่รวย
สา ธุ
รวยไม่รวย รวยไม่รวย วันที่ วันที่ ถูกหรือไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี เอาคนเกิดวันเสาร์เชิญครับ ใช่ไหมเสาร์เนาะ
ครับครับผม
วันเสาร์ก็จุดด้วยแล้วนึกถึงตะแปะด้วยแบบวันเสาร์ไม่ต้องจุด เสาร์ อุ้ยไม่เอา
อ่ะถ้าเกิดจะเกิดวันเสาร์นะครับ
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวก็ออกมาจุดธูปนะ
แต่การลงเติมนะ
เกิดวันเสาร์ก็ออกมาจุดธูป
ครับวันเสาร์มีกำลังสิบเป็นคู่มิตรกับพระราหู
อ่ะจุดที่เทียนนะครับเทียนด้านซ้ายด้านขวา
ครับท่านจำไว้เลยนะครับถ้าจะหาพระเครื่องห้อยต้องพระหน้าปกถ้าจะหาเครื่องรางต้องราหูนะถ้าจะหาสังต้องสังดำนะสังราหูนะ อ่ามี <laughs> สังราหูนะครับก็วันเสาร์สีม่วงมีกำลังสิบนะ
อ่ะจุดธูป นะหันหน้าไปทางศาลเพียงตา
ครับก็คู่มิตร พระราหูเนี่ยมีผูกอยู่วันเดียวคือวันเสาร์ตามตำราทักษะพยากรณ์เขาบอกว่า
เพื่อเป็นการบูชา พระประจำวันเกิดบูชาเทพเทวดาพระพังป่าเรไร
เสาโสภี ราหูโสภา
ก่อนที่จะปักธูปแล้วก็ขึ้นหันขึ้นไปที่พระจันทร์
ครับมีครับสังดำครับ ธรรมดาเนี่ยธรรมดาโอ้ถ้าเวียนขวาก็
เพราะวันนี้ถือว่าเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ขอพรพระจันทร์ด้วยก่อนที่เราจะปักธูป
โอ้โหอาจารย์ไม่ต้องพูดถึงเลย ธรรมดา
นะครับไปที่ศาลเพียงตาก่อนนะ
ได้มีมีเดี๋ยวผมมาผมหาสังมีมี
อ่าหันที่ศาลเพียงตา
อ่าราหูมี
เพื่อเป็นการบูชาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระ
มี ครับ ก็ เดี๋ยว
โดยเฉพาะพระปางป่าเรไร จ้ะแต่โยมก็นะ อ่านไปทางด้าน ซ้ายมือของเรานะ
เอาแม่กำไรหรือแม่แม่กำไรถวายของเนี่ยก็ตังไปเลย
เป็นการขอพรพระจันทร์ นะแหงนขึ้นไปมองพระจันทร์เป็นการอธิษฐานขอพร
ไม่ไม่เดี๋ยวตังไปเลย
นะ
ก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จธงชัย ผมเดินธุดงค์ลงใต้ ปีสองห้า สองห้าสองศูนย์สองหนึ่ง เดินธุดงค์ลงใต้
อ่ะแล้วโยมก็อ่ะจะฝึกการทำบุญบูชาพระประจำวันเกิด
ยุคของกค รอดมาได้นี่ถือว่า